เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตที่ได้เข้าในเมืองอพี่น้องคือไปไม่ได้กบไปติดต่างซือไปพี่น้องบนตาตาทีทุนบนถัดย่างแๆแล้วก็จะทัดโทนได้มาครั้งแรกในชีวิตนี่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับบามตากับเดินทางเลยพี่น้องเลยไปกับทีมง,งานเราสามคนพี่น้องเดินทางพ่กเราพี่น้องไปทัดโพนพี่น้อง,องในครั้งแรกในชีวิตเลยพราะว่าณ่อมตากับละลายคนได้ยินข่าวๆพระเจ้าบอกว่าไปเที่ยวทัดโพนหลายพี่น้องวันนี้ก็เลยไปเลื่อนเอวยไปยูเซนอกก็เลยไปเล่นทัดโพน วิดึงพี่น้องจะได้การไปติดตามชนกันและพี่น้องการซีโวนลยบอรพี่น้องครั้งแรกในชีวิตในการเดินทางเข้าในเมืองพี่น้องเป็นยังไงเพี่น้องเลยในประเทศบางตาก่ะไปเที่ยวชนบทตลอดเลยพี่น้องเลยเมื่อนี้การซืเข้าในเมืองเป็นยังไงเพี่น้องยังไงก็ไปดูการเล่นเพี่น้องเยพวกเขาสามคนพี่น้องส่วนเข้าพีวีโกส่วนเข้าชมคนที่รถสไลง์เาไปด้วยแบบบ้านนอกบ้รนณาเป็นเมียเราพี่น้องก็ได้กาไปให้มันถึงทัดพ้นล่ะพี่น้องเมื่อนี้พี่น้องเลย มันเป็นยังไงพี่น้องครั้งแรกในชีวิตจะได้เที่ยวเขาไปในเมืองวันนี้ก็เส้นทางแวะเขามุ่งหน้าพาร์ทโฟนพี่น้อง ยเี้ยทางการเดินทางบ้านี่พี่น้องก็คือรีโวของเฮานี่พี่น้องเลยรถสามตีนรถสามตีนพี่น้องบรรยากาศพุดยอดลยเลย าเทศนี่มีแต่ทงหนาพี่น้องขันมาเทหมู่บ้านเปาตามีแต่ทงให้พี่น้องเลยทางนี้ก็จะเป็นสาวหน้ามิดก็จะเหยียดเลยพระเจ้าบรดเห็ดให้พี่น้องเหศดนี่พี่น้อง นี่กับหม้อหม้อาดโขนแล้วพี่น้องบรรยากาศยู่ที่ถาดโขนพี่น้องเลย ในห้องเปิดวงแหวนพาสิขึ้นดุนสาพี่น้องครับการสเป็นรบบอกพี่น้องเพราะว่าครั้งแรกในชีวิตที่ได้เข้าในเมืองพีนง่น้องคือเป็นไม่ได้กับไปติดตามซื้อไปพี่น้องมังตาตาที่ชุนบนขัดใหญ่ๆหลันงน้องก็จะทัดโทลนได้มาครั้งแรกในชีวิตพี่ ຈະຮອບຊົห ไทยๆไปประวัยไปยูนร้อสุดไปฝนไปยางเท้าไอ้พวกติตาจะใส่อะไรได้เงี้ยอะไรเงี้ยเลยแสงเงี่ม คือ่าเป็นน้ำพองนี่ไปบ้างไงน้องไปเลยเป็นน้ำ้อ่งนคองคุณเม่คุณเม่ของไงโอ้ยลูกของนเป็นของไงสว่าแี่ไทยอยู่างนี้หน่อยพี่แดงเล่นไทย่ะแดงเ็นยหูไปใหนเนี่ยบ้านนี้เนา

มาจนเวืยโอ้ยพี่น้องครั้งแรกเลยในชีวิตพี่น้องที่ได้เดินทางเขตนี้เลยเพระบาะว่าบองตาก,บบกเบ่เคยเขาอยู่ในเมืองพี่น้องเพราะว่าละลายเทือกเขาไปเที่ยวเขตชน,นบดได้ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เขาในเมืองกับแปลกเลยพี่น้องเลยจักถึงรูกบอพี่น้องสิได้นก็ขอโทษขอไว้ละลายพี่น้องเลยครั้งแรกในชีวิตที่ได้ไปบะทัดโพนพี่น้องในชีวิตเลยนะบรรยากาศบรรยากาศในท,ทัดทพนเขต เมืองนี่โอ้ยพี่น้องหลายๆคนเลยมื้อนี้พี่น้องบรรยากามื้อนี้นตะนี่ยตนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นประตูเข้าเด้ก่อนเฮามาจากหมู่บ้านพี่น้องบ อันนี้บนวิวประจ้า,าวิกาสไตล์หูแบบน้อยไปตอนนี้แม่ห้ากะสีมาซื้อลูกปลาพี่น้องซืมาปล่อยพี่น้องไหมซื้มาแก่แก่ขคาหรือว่าแก่แก่โจแ,แก่ลาเนี่ยนลเพราะว่าหาเงินหาค้ำโบได้ก็เลยกะสีน้อง,อง,บ,บ,องบิุง ดิละัะลีนะเอานนะ,ะดูลตลีไทยเอาหฮนยังเก6ล้านบาทนะ <c oughs> ใบหนึ่งตองเบื้อใบปั้นไปไห้แปดสี่ปลายพัน ใส่บุ้งดิบุงมา,ออาปล่อยก็ตอนนี้ก็ซื้อปลาแล้วพี่น้องสิมาปล่อยปลาได้เพราะว่าไปฮักกระส่องเถื่อพี่น้องเยเพราะว่าไปเพื่อแรกกะบว่ได้ปล่อยปลาเมื่อนี้กะสิได้ไปกว่าพี่น้องเยจะได้กะไปจักน,นี่เดี๋ปล่อยอยู่นี่แหละ

เป็นอยู่บ่เคยเลยเนาะเออภาษาบ้านเขาเออภาษาบรูดเลยแหละภาษาลาภาษเป็นเลยแหละการันต์เข้าวัดแอบบอมตากับภาษาบรูกระเจ้าแนมเบิ้งเลยมันตางเลยภาษาพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยบอมตาก่ะขอไอโฟนอยู่วัดทัดโพนพี่น้องก็คือบอมตากับช้าภาษาบรูดเลย หลายๆคนแนมเบิงพี่น้องก็จะพูดจักภาษาพี่น้องทางแรกเลยพี่น้องจะเดินทางไปทางนั้นก็จะเป็นวิวกระจกขายเครื่องร้านได้ในทาดโพนพี่น้องโอ้พี่น้องเยมวอหลายพี่น้องอยู่ธรรมศาสตร์เออโอเคทุกคนวันนี้เรากับซิกับซาเนี่ยพี่น้องเพราะว่าบอมตากับซิกขับมึงน้องในพี่น้องเนียเพราะว่ากับซิขี่รถจักรยานยนต์พี่น้องมันไกลเติร์ดพี่น้องทางแรกในชีวิตที่ได้เดินทางเที่ยวเขตทาดโพนพี่น้อย มื่อนี้กาพอมานจะนี้แหละพี่นอ้องาสิกาเพิ่อนขับสารแล้วพี่น้องคลิปมี้ขอจบวันนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้ามาพูดพอกันไหมพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพูมบ๊ายบายครับไปกันเด้อลาก่อนเด้อถัดพูนนี่ครับบรรยากาศเมืองเมืองสายพุทธร์เมืองสายพุทธองพี่น้อง ก็คือมูบานขาดโทนในพี่น้องเพลน,นี้เลยครับเพราะว่าชาวบ้า,า,านเมนื่อชาวบ้านมื่อนี้กับเจ้ากามาบริแรยปันใดพี่น้องพีาก็จะมาเขียนจุดนี้พี่น้อง อากาศดูที่ดวงเห็นพี่น้องเอ้ย